สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องโทษของขยะนะคะอ่าเด็กๆพูดตามค่ะโทษของขยะนะคะแต่เอ๊เด็กๆรู้ไหมคะว่าขยะเนี่ยมีโทษกับเรายังไงเด็กๆรู้ไหมคะถ้าอยากรู้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปรู้จักพร้อมกันค่ะเด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะอ่ะนิ่งๆภาพที่หนึ่งเลยเป็นภาพอะไรคะเด็กๆอ่าเป็นภาพที่มีคนกำลังอะไรคะ อ่าเหม็นขยะค่ะเพราะว่าขยะเกิดการสะสมนะคะเกิดการเน่านะคะก็เลยส่งกลิ่นเหม็นหืมน่าอยู่ไหมคะเด็กๆอ่ามีน่าอยู่เลยค่ะอ่าต่อไปค่ะมาดูภาพที่สองนะคะเป็นภาพอะไรคะเด็กๆโอ้โหเด็กๆสังเกตดูกองขยะนี้นะคะมีตัวอะไรอยู่เต็มเลยคะเด็กๆเฮ้ยมีทั้งตัวหนอนมีทั้งแมลงนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะตัวหนอนแมลงนะคะก็จะชอบอยู่ในที่สกปรกแบบนี้แหละค่ะชอบอยู่ในที่ขยะเยอะๆขยะเน่าๆแบบนี้เลยนะคะเด็กๆฉะนั้นเด็กๆก็นะคะระวังด้วยนะคะอ่าต่อไปนะคะต่อไปเป็นภาพอะไรคะ อ่าเป็นภาพ เขากำลังเผาอะไรอยู่คะ อ่าเผาขยะอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆดูมีอะไรขึ้นเต็มเลยคะมีควันเต็มเลยค่ะควันดำๆเต็มเลยนะคะอ่าก็จะมีค่ะเมื่อเมื่อเรานะคะเผาขยะเยอะๆทุกวันทุกวันนะคะก็จะทำให้อ่าส่งผลเสียนะคะต่อสภาพแวดล้อมของเราและก็ต่อสุขภาพของเรานะคะอย่างเช่นฝุ่นอะไรคะฝุ่น พี เอ็ม ใช่ไหมคะเด็กๆก็คนรู้จักดีใช่ไหมคะอ่าต่อไปเป็นภาพอะไรคะเด็กๆอ่าเด็กๆดูมีขยะเต็มบ้านเลยนะคะถ้าขยะอยู่เต็มบ้านแบบนี้น่าอยู่ไหมคะเด็กๆไม่น่าอยู่เลยค่ะจะไปไหนก็มีแต่ขยะเต็มไปหมดเลยแล้วก็เป็นอันตรายต่อเราด้วยนะคะอย่างเช่นอ่าเราไปเหยียบขยะไปเหยียบขวดน้ำไปเหยียบถุงพลาสติกมันทำให้เป็นอะไรคะ ลื่นล้มหัวแตกเลยค่ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าขยะเนี่ยมีโทษกับเรามากมายนะคะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเก็บขยะแยกขยะให้เรียบร้อยนะคะอ่าเด็กๆคะวันนี้ครูนาก็มีใบกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยค่ะอย่างนี้นะคะให้เด็กๆเอาขึ้นมาเลยนะคะอ่าเขาบอกว่าเด็กๆมีวิธีการช่วยลดขยะให้น้อยลงได้ยังไงนะคะอ่าเด็กๆมีวิธีการช่วยลดขยะให้น้อยลงยังไงเลือกมาคนละหนึ่งอย่างวาดและใบสีมาให้สวยงามนะคะแล้วก็เขียนบอกด้วยนะคะว่าเด็กๆมีวิธียังไงนะคะเอ๊ะบางคนนะคะก็จะมีวิธีการบอกว่าอ่าจะใช้ถุงผ้าเวลาไปซื้อของเพื่อลดอ่าใช้ถุงพลาสติกใช่ไหมคะบางคนก็จะบอกว่าอ่าจะ อ่าไปซื้อของก็จะไม่เอาถุงอ่าอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็คิดของตัวเองเลยค่ะว่าเด็กๆจะลดขยะยังไงอ่าแต่ของครูนาครูนาคิดได้แล้วนะคะอ่าเราไปวาดพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะของครูนานะคะครูนามีวิธีการช่วยลดขยะโดยการไปซื้อของแล้วก็ใช้ถุงผ้าค่ะครูนาก็วาดถุงผ้าเลยนะคะแบบนี้นะคะครูนาจะวาดใหญ่ๆเด็กๆจะได้เห็นนะคะอ่าถุงผ้าแบบนี้นะคะแล้วก็มีอ่า ที่จับด้วยค่ะแบบนี้นะคะถุงผ้าเมื่อเราใช้ถุงผ้าเราก็สามารถใช้ได้ตลอดเลยนะคะแต่ถ้าเราใช้ถุงพลาสติกเราก็จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวแล้วเราก็ทิ้งก็จะทำให้เกิดขยะเต็มเลยนะคะอ่าและต่อไปครูนาก็เขียนข้างล่างเลยค่ะว่าใช้ถุงผ้าเลยนะคะ อ่า แล้วเด็กๆล่ะคะมีวิธีการช่วยลดขยะยังไงบ้างนะ อ่าวาดเสร็จแล้วนะคะก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะเด็กๆอ่าของคุณนาเป็นถุงผ้าอ่า ระบายสีเลยค่ะใครวาดเสร็จแล้วนะคะก็ระบายสีพร้อมไปกับครูนาเลยนะคะอ่า เดี๋ยวจะดูกันนะคะว่าเด็กๆมีวิธีการช่วยลดขยะยังไงกันบ้าง อ่า ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะไม่ต้องรีบนะคะเด็กๆค่อยๆทำนะคะอ่าต่อไปค่ะ นี่เลยค่ะระบายสีถุงผ้าให้สวยงาม อ่า แบบนี้เลย อ่านี่นะคะ ระบายสีไปเลยค่ะเด็กๆนี่เลย โอเคเหลือดอกไม้ อ่าดอกไม้เป็นสีอะไรดีเนาะ สีแดงเลยค่ะ แบบนี้นะคะเอ๊ะของเด็กๆเสร็จกันหรือยังเนาะ อ่า โอเคของครูนาเสร็จแล้วค่ะ ค่ะเด็กๆคะของครูนานะคะก็เสร็จแล้วนะคะเป็นแบบนี้ค่ะและของเด็กๆเป็นแบบไหนบ้างเนาะและเด็กๆมีวิธีการช่วยลดขยะให้น้อยลงยังไงนะคะเด็กๆวาดเสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะถ่ายรูปมาให้คุณครูนาดูด้วยนะคะเด็กๆอ่าวันนี้นะคะเราก็ได้ทำกิจกรรมไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆก็ได้รู้แล้วว่าขยะเนี่ยมีโทษกับเรายังไงใช่ไหมคะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องช่วยกันลดขยะให้น้อยลงโดยการอะไรคะใช้ถุงผ้าเวลาไปซื้อของเด็กๆก็อย่าลืมเตือนคุณพ่อคุณแม่นะคะให้เอาถุงผ้าไปเวลาจะไปซื้อของกันนะคะเด็กๆอ่าวันนี้ครูนาก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ